ครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกมที่ชื่อว่า Home Sweet Home Survive นะครับ เป็นช่วง closed beta นะครับ สำหรับเกมนี้นะครับ ก็เป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดก็คือจะแบ่งออกเป็นผู้รอดชีวิตนะครับ แล้วก็เล่นเป็นผี ผู้รอดชีวิตก็จะเป็นผู้เล่นด้วยกันเองนั่นแหละ4คน แล้วก็เป็นผู้เล่นที่เป็นผี1คนนะครับ สำหรับผีเนี่ยในช่วง closed beta มันจะมีให้ได้แค่ตัวเดียวนะครับ ก็คือตัวที่ชื่อว่าเบล ส่วนตัวเนี้ยมันมี skill อะไรบ้าง skill อะไรบ้างเดี๋ยวไปแนะนำในเกมนะครับ มันก็จะมี perk เนาะ ให้เลือกใส่ได้ แล้วก็มี skin ให้เปลี่ยน ครับแล้วก็สำหรับผู้รอดชีวิตในช่วง closed beta จะมีให้เล่น4คน แล้วก็ตัวละครในเกมนี้ก็จะเอามาจากในเกมที่เป็น Home Sweet Home นะครับ เนื้อเรื่องทั้งภาค1และภาค2 status ของแต่ละตัวก็จะต่างไป อย่างตัวที่พละกำลังเยอะก็จะเป็นยามนะครับ นาเป้ ประมาณนั้น เดี๋ยวไปดูกันในเกมแล้วกัน เดี๋ยวผมจะลองเล่นเป็นผีก่อนแล้วกัน ครับ เข้าเกมไป อันนี้นับเป็นวันแรกที่เปิด closed beta เลยก็คือว่า เนื่องจาก วันแรกมันปิดปรับปรุงไปเนาะ ปิดปรับปรุงไปประมาณ2วัน เพราะว่ามีปัญหาเรื่องเซิร์ฟเวอร์ ครับ แล้วก็สำหรับผู้รอดชีวิตนะครับ การที่จะชนะเกมก็คือ จะต้องทำพิธีให้ครบ4อัน ก็จะสามารถสู้กับผีได้ ถ้าเกิดฆ่าผีตายก็จะชนะ หรือไม่ก็หาทางออกนะครับ ก็ต้องทำพิธีไปเรื่อยๆ มันถึงจะเปิดประตูให้หนีออกไปได้ แล้วก็คนที่เล่นเป็นผีเนี่ยก็คือว่า ต้องฆ่าผู้รอดชีวิตให้หมด ประมาณนั้น เกมนี้ก็จะมี หม้อละโมบนะครับ เอาไว้สุ่มกาชาได้ โอเค เจอห้องละ เออมีปัญหาอีก ไปเข้าไปใหม่ สำหรับวันนี้ผมก็จะมาลองเล่น ตัวละครที่เป็นผีนะครับ แล้วก็จะไปเล่นผู้รอดชีวิตต่อ ลองเล่นให้ครบทุกตัวละครดูว่า แต่ละตัวละครมันมีความสามารถอะไรบ้าง ช่วงนี้ก็ปล่อยรอดูห้องไป หาห้องนานหน่อยเพราะว่าคนโค้ดเบต้าก็ไม่ได้เยอะ เจอไหมเนี่ย ถ้าหาห้องไม่เจอมันก็จะสร้างห้องให้ โอ้ย ฆ่าคนกันครับ นี่คือภารกิจของผีก็จะมีปกป้องพิธีเนาะไม่ให้คนผู้รอดชีวิตทำ พิธีได้แล้วก็กำจัดผู้รอดชีวิตทั้งหมด สำหรับด่านนะครับช่วงโคเวต้าก็จะมีแค่โรงพยาบาลร้าง เนี่ยสำหรับ skill ของเบลเนี่ยมันก็จะมีคลิกซ้ายเนาะเอาไว้ตี แล้วก็หูฟังก็คือมีผู้รอดชีวิตอยู่แถวนั้นนะครับ shift จะเป็นการเหมือนสแกนหาผู้รอดชีวิตได้แล้วก็ มีการพูดได้ <laughs> คลิกขวาจะเป็นการเปิด
โจรไม่เจอเจอแต่ผี
เหมือนออร่ามืดนะครับทำให้ผู้รอดชีวิตเนี่ยไม่สามารถใช้ของขลังกับเราได้ อ้าวโดนไปแล้ว <laughs> เมื่อกี้ยังบอกใช้ไม่ได้ <laughs> มันหมดพอดีนะครับ ฟันไป อ่ะ โอ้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  ลายประตูครับรับ skill R ก็คือการ warp นะครับไปหาผู้รอดชีวิตเลย skill R แล้วค่อยลองกดดู อันนี้กด shift นะครับ จะสามารถเห็นผู้รอดชีวิตได้อยู่ข้างล่างกันหมดเลยวะ ก็จะมีหมด แล้วก็กด R เนี่ยมันจะเป็นการวาร์ป ไปข้างหลัง ที่ใกล้ที่สุดนะครับ ไปข้างล่างหมดแล้ววะ ข้างใน ไอเทมไม้ไหวนะครับก็จะสตันผีได้ตามเนี้ย ใครจะมาผูกสายสิญจน์ ยา ลงไปแล้วลงไปแล้ว มีคนกำลังทำพิธีอยู่ข้างล่าง เดี๋ยวต้องไปสกัดคนทำพิธีก่อน กดเอาการกดชิปก็จะเดินเร็วขึ้นเลยนะครับ แล้วก็เห็นผู้รอดชีวิต
พระรอดกูจะรอดไหมเนี่ย
เยอะจังวะ เฮ้ย คนถือดวงวิญญาณ นั้น ขวดน้ำยาเพิ่มสเตมิน่า ทำไร เอ้ย เอือ อีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่ง นะ ไป พังก่อน โอ้ double kill <laughs> เอ้ยไม่ใช่ double attack <laughs> Vector mode ไม่นี่มันอึดด้วยกันนะ ไป กดปาหาไม่ทัน แล้วก็วาร์ป มุดไปแล้วอ่ะ ไม่ใช่ดิ ปิดประตูช่วยได้เยอะเลยอ่ะ ทำลายก่อน ลงไปละ แล้วก็อีกคนหนึ่ง ทำอะไรอยู่ทำอะไร <laughs> อันนี้ คนใช้ยันนะครับทำให้ผีเดินไปไม่ได้ต้องรอเวลา แล้วจะมามุดทำไมตรงนี้เนี่ย <laughs> ไปข้างล่างหมดแล้ว มีคนทำพิธีอยู่ เฮ้ย อ้าวสาดไม่โดน เอ้าเหลือหนึ่งคนว่ะ อยู่ไหนอยู่ไหน เจอละเจอละ <laughs> ปิดประตู <laughs> โอ้ เอาเดี๋ยวนะมีคนชบหนึ่งคนแล้วอ่ะ วาร์ปวาร์ปวาร์ป ออกไปข้างล่างละ หึ มีคนออกจากเกม อ้าวออกไปอีก <laughs> เดี๋ยวสิรอกันก่อน เดี๋ยวรอ เออเรียบร้อยหมด จบแล้วครับอันนี้คือการเล่นเป็นผี รอดชีวิตถูกกำจัด แล้วก็จะได้หม้อระบบมาไปสุ่ม ลองสุ่มหน่อย อ้าวเดี๋ยวนะ ว่าบั๊กอีกแล้วเนี่ย เออสงสัยจะบั๊กแล้วล่ะ <laughs> ไปลองเล่นคนบ้าง เออ เล่นคนลองเล่นเป็น ลุงยามกันแล้วกัน โอเคครับ อันนี้คือภารกิจผู้รอดชีวิตนะครับ หาของทำพิธี ทำ3พิธี แล้วก็ออกจากไอ้หนีรอดออกไปให้ได้ แล้วก็หรือไม่ก็กำจัดผี นี่ครับ สำหรับผู้รอดชีวิตนะครับ วิธีการจะทำให้เรารอดจากเกมนี้ได้ ต้องพยายามหาของ อาจจะเป็นไม้หวายหรืออะไรที่ช่วยสกัดผี เพื่อที่จะ ช่วยผู้เล่นอื่นนะครับ เพราะว่า น้ำมนต์ก็ได้ เฮ้ย ผีมา ผีมา การเปิดประตูก็ไม่ดีนะครับ ไม่ควรที่จะเปิดประตูบ่อย ควรจะปิดไว้ เพราะว่ามันจะสกัดผีได้ค่อนข้างดี ช่วงนี้ก็หาของไปก่อน เฮ้ย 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 เสียงอะไรวะ นั่นแหละ ไม้หวาย เอาไว้สตัน สำหรับกล่องที่มันไม่มีแสงนะครับ มันจะเป็นพวกอุปกรณ์ อาจจะเป็นเข็มฉีดยา เอ้ย เข็มฉีดยาฟื้นเลือด ไม่ก็ขวดน้ำเพิ่มสตามิน่าตอนวิ่ง แล้วก็ของทำพิธีมันจะเป็นกล่องที่มี การลงยันไว้ ผีไปไหนวะ อันนี้คือยัน ยันเนี่ยจะไว้ปิดประตู ทำให้ผีผ่านมาไม่ได้ สักระยะหนึ่ง ผีอยู่ตรงนี้ อ๋อ เฮ้ย ได้ยินละ ได้ยินละ เราเอาไม้หวายกัน ต้องขึ้นไปชั้นบน กดชิปมันจะเป็นการวิ่ง แต่ว่าพยายามอย่าวิ่งจนกว่าจะเจอผี เพราะว่าสตามิน่าของคนน่ะมันลดไวมาก ถ้าเกิดวิ่ง เอาไว้หนีอย่างเดียว ไปนะ เดินมาตั้งนาน ไอ้กล่องหาของทำพิธีอยู่ไหนวะเนี่ย เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เฮ้ยเพื่อนทำพิธีแล้วอะ ชั้นล่าง เดี๋ยวดิ มันต้องมีกล่องทำพิธีอยู่บ้าง ทำไมไม่เจอเลยวะ คนกำลังทำพิธี2อัน ทำได้ปะ หาตะปู อยู่ไหนอันนี้เข็มฉีดยานะเอาไว้ฟื้นเลือด อยู่ไหนวะ นี่กล่องแบบนี้
แล้วไง
ฟาดไปทีนึงแล้วก็หนี <laughs> มาละมาละ เราจะหนีขึ้นไปชั้นบนครับเพื่อเป็นการถ่วงเวลาให้เพื่อน โอ้ย ตีอีกที ก็หนีไปครับ ไปละไปละ เอาเข็มฉีดยาก่อนแล้วกันเอ๊ะแต่เลือดยังลดไม่มาก โดด เรียบร้อยหาอันหนึ่งก่อนเพราะว่าเข็มฉีดยายังลดเอ้ยเลือดยังลดไม่เยอะ อันนี้กด stamina เอาไว้ฟื้นเวลาวิ่งจะได้ วิ่งได้นานขึ้น รูปปั้นนี้เอาไว้ชุบชีวิตเพื่อนนะครับถ้าเกิดเพื่อนตายเราต้องเอาหยิบดวงวิญญาณของเพื่อนมาแล้วก็มาสวด
อย่าเรียกพี่ว่ายาม เรียกพี่ว่ารักษาความปลอดภัย
<laughs> อย่าเรียกพี่ว่ายาม เดี๋ยวนะของทำพิธีอยู่ชั้นบนน่ะ แล้วก็ด่านโรงพยาบาลจะมีลิฟต์ด้วย เอาไว้หนีขึ้นไปได้แต่ตอนนี้มีคนใช้ไปแล้วต้องรอคูลดาวน์ รอมันรีไหม ตอนนี้ก็มีคนทำพิธีอยู่ กดไม่โดน เร็วเข้าเร็วเข้า
เอา
ก็ เร็วเข้าลุงได้แล้ว เอาไปปัก อันนี้วิ่งไปก่อนน่าจะมีคนโดนไล่อยู่ เฮ้ยอันนี้มีคนไอ้นี่ไปแล้วอ่ะ
เอา
เฮ้ย นี่ไปเก็บขวดน้ำยา แล้วก็วิ่งนะครับเอ้าเก็บไม่โดน อ๋อ ไปแล้ว ดื่ม แล้วก็วิ่งวิ่ง เนี่ยแหละ สปีดบูทเก็บลูกประคำมาต่อ <laughs> กีฬาครับ ส่งเวลาเพื่อน แล้วก็เล็งเล็งเล็งฟาด อะ ไม่โดน ทีนึง ที่จริงลูกประคำ ช่วยไม่ได้เยอะ ต้องตายก่อน <laughs> ลูกประคำควรเป็นอาวุธที่ใช้ตอนที่ทำพิธีกันค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ ให้จบสัก3พิธีถึงจะทำความเสียหายผีได้ ทำให้มันเลือดลดเยอะมาก ควรจะหาพวกน้ำมนต์ยันปิดทางไม่ก็ไม้หวายในช่วงต้นเกม อันนี้ก็ต้องรอเพื่อนมาชุบ เอาวะ มีคนใจดีชุบละ
มันอยู่ไหนวะเนี่ย
ขอของได้ไหม อยากได้เข็มฉีดยา ฉีดยา ฉีดยา เอาอันนี้ไปก่อน
เจ็บชิบหายเลย
ไปบังเอาผีอยู่ตรงนู้น จริงมันมีการกดบอกได้
มันอยู่ไหนวะเนี่ย
เดี๋ยวต้องไปดูปุ่มว่ากดปุ่มไหนในการบอกตำแหน่ง
มันไปยังวะ
ตอนนี้ต้องหายาให้ได้ก่อน
มันอยู่แถวนี้ปะเนี่ย
จุดที่มีคน <coughs> ทำพิธีเนี่ย อันตรายสุดแล้วครับ
มันหาย
<laughs> เพราะผีมันจะมา
โอ้ย เจ็บ
มีไหม มีไหม ขอเข็มหน่อย
เจ็บชิบหายเลย เจ็บโว้ย
เห็นเอ้ย เวละ เวละ เวละ
มันอยู่ไหนวะเนี่ย
อยากได้เข็ม มาแล้ว มาเลย ตาบอด ตาบอดแล้วทำไง อย่า โอ้ย เวลา สตามิน่าหมด เฮ้ย นี้เพื่อนก็ทำพิธี น่าจะใกล้เสร็จอันหนึ่งแล้ว ถ้าเกิดทำเสร็จ สักพิธีเนี่ย จะทำให้ผีโหด น้อยลงนะครับ
พุทธายะมปาตนะปะกสัจจะสัพเพตวะปิสาเจวะอลวะกตโยปิยะกัดขังตระปตังติ พุทธายะ
จะตายขึ้นลิฟต์ขึ้นลิฟต์ รอดละ <laughs> จะต้องให้อีกคนคอยวิ่ง ดึงผีไว้ ให้เพื่อนทำพิธี เสียงโทรศัพท์ดังอีก เร็ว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  นี่แปะยันให้ผีเดินมาไม่ได้ เดินผ่านไม่ได้ <laughs> ที่จริงช่วงต้นเกมเนี่ยควรจะเปิดพวกกล่องอุปกรณ์แล้วก็โยนอุปกรณ์ทิ้งไว้นะครับ มันจะช่วยได้เยอะ ตายแล้วหนึ่งคน
ทายะมปาตนะปะกสัจจะสัพเพตวะปิสาเจวะอลวะกตโยปิยะขัดขังตลปตังทิสวะสพยคาปลายันติ
ตายจบยังวะ เมื่อกี้พิธีจบหรือยัง ตอนนี้เหลือ2คน
ทำไมมันวังเวงอย่างนี้
ทำไมวังแดงอย่างนี้อ๋อ นี่ดื่มน้ำยา ดื่มสแตมิน่า <laughs> สาดน้ำมนต์ใส่ การสาดน้ำมนต์จะเป็นการบังวิสัยทัศน์ของผี ไอ้นี้เล่นเป็นเหรอไอ้คนนี้ โดดลงไป เรียบร้อย ผีต้องวาร์ปอย่างเดียวถึงจะไม่เสียเวลา ในการหาคน
ลูกนี้เชื่อแม่ห้อยพระดีกว่า
<laughs> เพื่อนลากใส่เหรอ อ้าวกดดูปุ่มควบคุม ตอนนี้ไม่ได้ละ โอ้โห ตายพอดี เห็นแล้วเหลือ2ชบ1เข็มฉีดยา เข็มฉีดยาเนี่ยควรเอามาไว้ตามพวกรูปปั้นชุบชีวิตอะ น่าจะดีสุดละ ชุบเสร็จเพื่อนจะได้ฟื้นเลือดได้ เอาวะไอ้นี้สายชุบ <laughs> เรียบร้อยอีกหนึ่งคน
ทายามพัฒนาภกัสสจะสเพทวะปิสาเจวะอลวกาทโยปิยะคะคังตลปตังทิสวาสเพยคาปลายันติสกัสสาวชิราวุธังเวสุวรรณสคทาวุธังอลวกัสสะทุกสาวุธังยามานัสสนายานาวุธังอิเมทิสวาสเพยคาปลายันติ
เฮ้ยคนนี้เล่นเป็นเลย เรียบร้อยเสร็จหนึ่งพิธี เป็นการลดพลังของผี หลังจากจบหนึ่งพิธีเนี่ย จะทำให้ผีได้รับพวก damage ทำความเสียหายมากขึ้น แต่การที่ทำเสร็จหนึ่งพิธีอ่ะ มันก็ลดเลือดผีไม่ได้มาก อย่างน้อยต้องทำสัก 2-3 ก่อน ถึงจะมีสิทธิ์ฆ่าผีตายได้ ฉะนั้นพวกไอเทมที่ใช้ทำความเสียหายไม่ควรใช้กับผีในช่วงต้นเกม ควรเก็บไว้ถ้าเกิดอยากจะฆ่าผีนะ นอกจากการฆ่าผีผู้รอดชีวิตตามอย่างที่บอกคือหาทางหนีออกไป ถึงจะชนะ ไอคนนี้โหดนะเนี่ย <laughs> พอ ชื่อพัมกิน ไอยันบังประตูเนี่ยมีประโยชน์มากสุดละ เพราะว่ามันใช้เวลา กว่าจะหายค่อนข้างนาน
พัฒนาภกัสสะสัพเพทวปิสาเชวะอลวกาทโยปิยะคะคังตลปตังทิสวาสัพเพยคาปลายันติสักกสาวชิราวุธังเวสุวรรณสักขทาวุธังอลวกาสทุกสาวุธังยามานัสสานายานาวุธังอิเมทิสวาสัพเพยคาปลายันตินะโมพุทธายามะพัฒนาภกัสสะสัพเพทวปิสาเชวะอลวกาทโยปิยะคะคังตลปตังทิสวาสัพเพยคาปลายันติสักกสาวชิราวุธังเวสุวรรณสักขทาวุธังอลวกาสทุกสาวุธังยามานัสสานยานาวุธังอิเมทิสวาสัพเพยคาปลายันตินะโมพุทธายมะพัฒนาภกัสสะสัพเพท
พิธีที่ 2 การที่ การสวดเนี่ยถ้าเกิดมีเพื่อนมาช่วยสวดจะทำให้พิธีเสร็จไวขึ้นนะครับ สวดได้ถึง 4 คนเลยแต่ถ้าเกิดกดไอ้ Quick Time อ่ะผิดมันก็จะเป็นการหยุด
วกาทโยปิยะคะ
แล้วก็ลดเกรดของการทำพิธีไปด้วย เอาอะ <laughs> เดี๋ยวนะไปดูคนอื่นบ้างดิทำพิธีอยู่ปะ เอาเนี่ยไปวิ่งไล่ผีกันหมดแล้ว แอนยันนะเมื่อกี้
ทายะมปาตนะ
พระรอด
เอา ทำพิธีแล้ว คนหนึ่ง หนีอยู่ มีหาของ อ๋อเดี๋ยวนะ ไปวิ่งหนีเราอ่ะ
ปะกาสจะสเปท
เอ้ยเอือ <laughs> เอาอ่ะหมดเวลา เดี๋ยวนะมีหมดเวลาด้วยเหรอ เอ้ยเรียบร้อย หมดเวลาคืออะไรอ่ะ หมดเวลานี่คือผีชนะเหรอ มรโมก เนี่ยแต่มาบักตอนนี้ โอเคครับคร่าวๆของเกมนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับก็ในช่วงคอมเบต้ามีผู้รอดชีวิตให้เล่น4คนมีผี1ตัวแล้วก็มีด่านแค่1ด่านนะครับ คร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้แล้วก็มีภารกิจให้ทำ ในแต่ละวัน โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวเกมนี้ช่วง Open Beta จะเป็นยังไงบ้างก็เดี๋ยวมาดูกันอีกทีครับ คลิปนี้ก็ จบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับไว้พบกันใหม่ในโอกาสหน้า บ๊ายบาย